ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมวินัท born from corn นะครับ ก็ จะมาพูดถึงการออกแบบไฟล์บันทึกข้อมูลแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดลูกผสมนะครับ ซึ่งปกติแล้วบริษัทผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด ก็จะมีไฟล์หรือโปรแกรมในการบันทึกข้อมูล แปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ของตัวเอง หลายที่เขาใช้โปรแกรม Excel ในการบันทึกข้อมูลวางแผน ประมาณการและก็วิเคราะห์ข้อมูลการผลิตเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผมเกษียณงานมาได้ปีกว่าๆช่วงนี้มีเวลาก็เลยอยากจะเอาการออกแบบ Excel ที่ผมเคยทำเคยออกแบบในช่วงทำงานที่ผ่านมานะครับ ก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมมาตลอดนะครับ มีหลายอย่างปรับปรุงเพิ่มเติมจากสมัยที่ทำงานอยู่ แล้วก็ค่อนข้างเยอะด้วย โดยเฉพาะสูตรในการดึงข้อมูล และก็การทำสรุปและวิเคราะห์ด้วย Pivot Table ที่ปรับปรุงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากโปรแกรม Excel หรือ Office สามหกห้านี่เขามีอะไรอ่ะ มีสูตรมีฟังก์ชันเพิ่มเติมมาให้ทำงานได้เพิ่มเติมอีกหลายอย่างนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์มาแบ่งปันกันเผื่อใครอยากจะออกแบบและทำไฟล์เพื่อเก็บข้อมูลแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ อันนี้จะเป็นแนวทางได้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ <coughs> ทีนี้การจะใช้ไฟล์ตารางข้อมูล Excel เพื่อใช้ในการที่จะเอาไปทำ Pivot Table น่ะมันก็จะต้องมีการออกแบบตารางให้สามารถใช้ตารางนั้นเป็นฐานข้อมูลได้ ซึ่งก็มีข้อกำหนดอยู่ประมาณสัก สี่ห้า ข้อนะครับว่าคือไฟล์นั้นนะชื่อคอลัมน์ก็ต้องอยู่ในเซลล์เดียว แล้วก็ไม่มีการ merge เซลล์นะครับ แล้วก็คอลัมน์ก็ที่เรียงจากซ้ายไปขวาเนี่ยต้องเป็นคอลัมน์ที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่มีคอลัมน์ว่างมาคั่นกลางนะครับ แล้วก็คอลัมน์ชื่อคอลัมน์เนี่ยก็ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ทีนี้ข้อมูลในตารางนั้นก็จะต้องเป็นข้อมูลที่อยู่ในเซลล์เดียวนะครับ ไม่มีการ merge เซลล์หรือรวมเซลล์กันนะครับ แล้วข้อที่ห้าก็คือว่าแถวข้อมูลในคอลัมน์แรกก็ต้องมีข้อมูลเป็นแถวทุกแถวเรียงเรียงลงมาทุกแถวนะครับ ไม่มีช่องแถวว่างๆมาคั่นนะครับ ถ้าสร้างตารางข้อมูลได้ทั้งห้าข้อก็สามารถใช้ตารางนี้เป็นฐานข้อมูลในการวางแผนงานวิเคราะห์สรุปงานได้หลายหลายอย่างนะครับ ทีนี้ถ้าจะพูดทั้งหมดเลยเนี่ยคลิปมันก็อาจจะยาวเกินไปก็เลยสำหรับคลิปเกี่ยวกับการจัดการไฟล์นี่ก็จะแบ่งเป็นสักสามคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเพื่อความเข้าใจง่ายแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ สับสนนะครับ เพราะว่าถ้าหลาย ๆ อย่างมารวมกันก็อาจจะ ทำให้เข้าใจ ยาก คลิปแรกก็คงคงจะพูดถึงการออกแบบตาราง และก็หัวข้อคอลัมน์หรือข้อมูลที่ต้องการที่จะบันทึกที่จะบันทึก ในการหรือก็ให้แสดงผลนะครับแค่นั้นแล้วคลิปที่ สอง ก็จะพูดถึงสูตรสูตรต่างๆ ที่มีอยู่ในตารางนะครับ การผูกสูตร การผูกสูตร การแสดงผลอย่างไร และ ผลที่ต้องการนี้จะเอาต้องการมาเพื่ออะไรนะครับ และคลิปที่ สาม ก็จะเป็นการทำสรุปวิเคราะห์ข้อมูล นะครับ มีการสร้างตารางสรุปจากการทำ pivot table เป็นหลักนะครับ ทีนี้เราก็คงมาลองมาดู ไฟล์กันเลยว่าไฟล์ที่เราจะออกแบบนั้น เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อไฟล์ให้เป็นชื่อไฟล์ Field Management นะครับ บางคนอาจจะเรียกเป็น Field Field Record ก็ได้นะครับ อันนี้ Field Production Record นะครับหน้าตาก็จะเป็นตาราง แบบนี้ ที่เรียกว่าคอลัมน์ก็คือแถวที่เรียงไปด้านจากซ้ายไปขวานะครับ ที่เป็นแถวสีเหลืองกับแถวสีฟ้า แถวสีเหลืองนี้ก็จะเป็น ภาษาไทย แถวสีฟ้านี้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อ อธิบาย ให้เข้าใจว่าภาษาอังกฤษเนี่ยหมายความว่าอย่างไร จริงๆเราต้องการใช้แค่คอลัมน์เดียว ก็ใช้แถวเดียว ที่เป็นหัวคอลัมน์ก็คือแถวที่เป็นสีฟ้านะครับ ทีนี้เราก็จะมาอธิบายกันว่าแต่ละแถวแต่ละแต่ละคอลัมน์ นั้นเราจะบันทึกอะไรลงไปบ้างนะครับบันทึกเพื่อ อะไรนะครับ เรามาเริ่มจากคอลัมน์แรกเลยนะครับ ก็ season ก็คือฤดูผลิตนะครับ เราก็จะต้องมีข้อมูล ฤดูผลิตว่าเป็นฤดูไหนนะครับ ฤดูฝนก็เป็น wet season ฤดูแล้งเราเรียก dry season นะครับสำหรับสำหรับไฟล์นี้จะเป็นตัวอย่างของแปลง dry season สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีปี ปีคริสตศักราชนะครับ เพื่อเป็นสากลหน่อย นะครับ ดี เอช ก็คือ dry season แล้ว ยี่สิบห้า ก็คือ dry season สองพันยี่สิบห้า นี้ การเรียก season นี้เราก็จะเรียกตามช่วงอายุเก็บเกี่ยว ช่วงเก็บเกี่ยว ของข้าวโพดเป็นหลักนะครับ อย่าง dry season เนี่ยเราจะเริ่มปลูก ช่วงเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา สองพันยี่สิบสี่ แต่เราไปเก็บเกี่ยวช่วงมกราคมกุมภาสองพันยี่สิบห้า เราก็เลยเรียก season นี้ว่าเป็น dry season ยี่สิบห้า คอลัมน์ต่อมาก็คือลำดับที่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เรียงลงไป ตามมาด้วยคอลัมน์ที่ชื่อว่า location location ก็คือเขตแปลงผลิตนะครับ อย่างที่นี้เรา อาจจะเรียกเป็นจังหวัดหรือเรียกเป็น พื้นที่อำเภอใหญ่ ๆ ที่มีพื้นที่ปลูกเยอะๆก็แล้วแต่จะจะจะตั้งกัน ยกตัวอย่างเช่นในไฟล์นี้ผมจะมีสอง location ใหญ่ๆ ก็คือที่สุพรรณบุรีกับที่พบพระนะครับ และแต่ต่อจากถัดจาก location มาก็จะเป็นหมู่บ้านหรือ village หรือเหมือนกับ location ย่อยลงมาจาก location ใหญ่อีกทีหนึ่งเพื่อแยกเป็นหมู่บ้านว่ามีหมู่บ้านอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วคอลัมน์ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ location supervisor ก็คือหัวหน้าเขตแปลงผลิต แล้วถึงตามด้วยหัวหน้ากลุ่มนะครับ หัวหน้ากลุ่มเกษตรกรหรือหัวหน้ากลุ่ม ที่ส่วนใหญ่ทุกเกือบทุกบริษัทก็จะมีหัวหน้ากลุ่มกัน เพื่อเป็นตัวแทนช่วยงานบริษัทในการติดต่อประสานงานและควบคุมดูแลเกษตรกรด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วที่จะมาเป็นคอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์ชื่อเกษตรกร เสร็จแล้วก็เป็นชื่อคอลัมน์ contract number หรือเลขที่สัญญานะครับ อันนี้จะเหมือนกับเลขที่แปลงเลย ที่ใช้ระบุว่าแปลงนี้สัญญาเลขที่เท่าไหร่นะครับ และอาจจะมีแปลงย่อยนะครับ ในแต่ละสัญญาอาจจะมีปลูกสองแปลงสามแปลงเราก็มีช่องไว้สำหรับเติม field number ใส่ให้ไปด้วยนะครับ และพื้นที่ที่ทำสัญญาก็คือ contract area เท่าไหร่นะครับ ราคารับซื้อตามสัญญานะครับ แล้วก็รหัสพันธุ์นะครับส่วนใหญ่เขาจะตั้งชื่อรหัสพันธุ์เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม เบอร์ ยี่สิบสี่ เบอร์ ยี่สิบห้า ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ละบริษัทนะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้เป็นตัวอย่างใช้เป็นพันธุ์ A B C นะครับนะครับ จะเห็นว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยราคาเขาไม่เท่ากันนะครับ อย่างพันธุ์ A ผมก็ตั้งไว้ที่ สิบแปด บาท พันธุ์ B ยี่สิบ บาท พันธุ์ C ยี่สิบสองบาทห้าสิบ แสดงว่า สามพันเนี้ยผลผลิตเขาไม่เท่ากันนะครับ พันธุ์ที่ผลผลิตต่ำเราก็ต้องซื้อแพง พันธุ์วัดพันธุ์ที่ผลผลิตสูงเราก็ซื้อถูกเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในการทำแปลงผลิตกับเกษตรกร เสร็จแล้วคอลัมน์ต่อมาก็ planting area ก็คือวันปลูกไอ้พื้นที่ปลูกนะครับขอโทษทีคือพื้นที่ปลูกปลูกกี่ไร่นะครับ แล้วก็วันที่ปลูก พอปลูกเสร็จแล้ว อันนี้เราเป็นทำเป็นคอลัมน์ว่าปลูกสัปดาห์ไหนของปีเดือนไหนนะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นสูตรไว้ให้นะครับ มันก็จะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ ที่สังเกตในคอแถวแถวที่สี่เนี้ยนะครับ แถวนี้จะเป็นชื่อคอลัมน์เนี่ย ถ้าเกิดอันไหนเป็นสีออกฟ้าฟ้าก็คือคอลัมน์ที่เราจะต้องเติมเข้าไป ส่วนคอลัมน์ที่เป็นสีออกชมพูชมพูนี่จะเป็นสูตรนะครับ เขาจะขึ้นมาให้เองอัตโนมัตินะครับ หลังจากปลูกไปแล้วเขาจะขึ้นว่าเราปลูก week ที่เท่าไหร่ของปีนี้แล้วก็เดือนอะไรนะครับ ต่อไปถ้าปลูกไปแล้วมีพื้นที่เสียหายเราก็จะลงข้อมูล area damage นะครับ คือตรงนี้ เสร็จแล้วพอมี damage ก็จะเกิด area remain ก็คือพื้นที่ที่เหลือนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการทำงานที่ต้องเข้าไปตรวจสอบแปลง เช่น การไปเช็คความงอกนะครับ first stand เขา lowering ครั้งที่หนึ่ง lowering ครั้งที่สองอันนี้เราก็สามารถตั้งผูกเป็นสูตรไปให้ว่าสมมุติ stand เขาเนี่ยภายในสิบวันสิบสองวันเนี่ยเราต้องตั้งเราต้องเข้าไปต้องเข้าไปทำการนับต้นนะครับ แล้วก็การโลกต้น พันธุ์ ปนหรือพันธุ์เลื้อต่างๆเนี่ยต้องทำให้เสร็จครั้งแรก ประมาณภายในสามสิบห้าวันครั้งที่สองก็ภายในสี่สิบห้าวัน แล้วก็ประมาณช่วงถอดดอกที่จะเริ่มนะครับประมาณการก็แล้วแต่เราจะใส่สูตรเข้าไปว่าจะเอากี่วัน แล้วแต่พันธุ์แล้วแต่ฤดูอย่างอันนี้ใช้อยู่ประมาณสักห้าสิบสามวันนะครับ แล้วก็แผนการตัดต้นตัวผู้ประมาณวันไหนซึ่งตรงนี้เราจะใส่หรือเราไม่ใส่ก็ได้แต่อันนี้จะเป็นไกด์ไลน์ให้เฉยๆว่า ถ้าปลูกวันนี้มันน่าจะตัดตัวผู้ประมาณช่วงนี้ตามอายุข้าวโพด ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันนะครับมันก็ต้องตัดตัวผู้แล้ว แล้วคอลัมน์ต่อมานะครับ อ๋อเลื่อนมานิดนึงครับ คำว่า ดี เอ พี ก็คือ day after plant นะครับคืออายุหลังปลูกอันนี้เขาสูตรเขาก็จะใช้วิธี <coughs> วันปลูกลบด้วยวันไอ้วันวันวัน วันวันปัจจุบันเราเปิดไฟล์มาวันไหนมันก็จะเอาวันนั้นตั้งแล้วก็ลบกับวันที่เราปลูกมันก็จะเป็นอายุของข้าวโพดได้กี่วันแล้วซึ่งอายุตรงนี้ก็จะมาใช้คำนวณว่ามัน จะแสดงว่าข้าวโพดนั้นอยู่ระยะอะไรบ้างนะครับ ถ้าดูที่สูตรมันก็จะมีให้เห็น ซึ่งก็จะเขียนเยอะนิดหนึ่งก็จะมีอายุมันเป็นรอปลูกเป็นระยะต้นกล้าระยะตัดพันธุ์ปนระยะการถอนดอก ก่อนการถอนดอกแล้วก็การถอนดอก การตัดตัวผู้ประเมินผลผลิตแล้วก็พร้อมเก็บเกี่ยวตรงนี้ก็มันก็แสดงโชว์เห็นตรงนี้ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ว่าพันธุ์ของเรา ตอนนี้อายุไหนแล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ หรือว่าตอนสถานะตอนนี้มันเขาอยู่ช่วงไหนของของ ของข้าวโพดนะครับ ส่วนคอลัมน์นี้ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องคุณภาพนะครับก็จะมีเรื่อง isolation แปลงนี้ผ่าน isolation ไหมก็มีสามเกรดที่เราไปตรวจแปลงกันก็มี green ผ่าน Y อยู่ในความสงสัยที่จะต้องทดสอบซ้ำแล้วก็ R ก็คือ red ก็คือ reject เลยนะครับเรื่องของ isolation เรื่องของ off type ตัดหมดไหมเรื่องการถอดดอก คุณภาพการถอนดอกผ่านหรือไม่ผ่านนะครับก็จะมีสาม สาม สามอย่างที่เราจะเช็คคุณภาพระยะปลอดเกสรคุณภาพการตัดพันธุ์ปนคุณภาพการถอนดอกแล้วก็มาสรุป เกรดคุณภาพแปลงอันนี้อันสุดท้าย คอลัมน์ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ yield estimation คือการประเมินผลผลิตว่า พันธุ์นี้ได้ผลผลิตกี่กิโลต่อไร่นะครับ และก็ประเมินว่าจะได้ผลผลิตทั้งหมดกี่กิโลสำหรับแปลงนี้นะครับ แล้วก็ประมาณวันเก็บเกี่ยวนะครับ สมมุติเราก็ใส่เข้าไปยี่สิบวันหรือใส่เข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน หนึ่งร้อยสิบห้า วันก็แล้วแต่ กลุ่มที่เราจะปลูกนะครับ มันก็จะขึ้นวันเก็บเกี่ยวมาให้เป็นสูตร แล้วก็จะขึ้น week ที่น่าจะเก็บเกี่ยว แล้วก็เดือนที่จะเก็บเกี่ยว แล้วคอลัมน์ต่อมาก็คือที่เราจะลงข้อมูลก็คือลงข้อมูลเกี่ยวกับ harvested date ก็คือวันที่เก็บเกี่ยวจริงนะครับ วันไหนแล้วก็ เก็บเกี่ยวพื้นที่เท่าไหร่ ได้ผลผลิตจริงๆมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเขาก็จะคำนวณให้เราเองเสร็จว่า มันผลผลิตมันกี่กิโลต่อไร่ แต่ถ้าเรายังไม่เก็บเกี่ยวนะครับ มันก็จะเป็นแสดงให้เห็นว่า พื้นที่ที่จะรอจะเก็บเกี่ยว พื้นที่ที่จะเก็บเกี่ยว ในอนาคตนะครับ กี่ไร่ และประเมินว่าพื้นที่จะเก็บเกี่ยวในผลผลิตมันเท่าไหร่ และคิดว่าที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยจะได้ผลผลิตกี่กิโล ฝักนะครับ แล้วก็ แล้วถึงสิ้นฤดูแล้วเนี่ยมันจะได้กี่กิโลนะครับ คือข้อนี้ มันก็จะจบสำหรับการบันทึกข้อมูลแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์แค่นี้ แต่ถ้าเกิดเราอยาก มีข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะ ใส่ข้อมูลที่อยากได้เข้าไปเราก็ใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้ สามสี่คอลัมน์สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการประเมินผลผลิต ถ้าแปลงไหนมีการเก็บเกี่ยวแล้วตัวเลขที่จะเก็บเกี่ยวมันก็จะไม่มี แต่คอลัมน์สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะถ้าอันไหนเป็นเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็จะเอาตัวเลขจริงมาใส่ตรงนี้ ส่วนที่ยังไม่เก็บก็จะเอาตัวเลขประมาณการมาใส่นะครับ เพื่อให้เห็นว่าสิ้นฤดูแล้วเนี่ยเราจะได้ผลผลิตทั้งหมดกี่กิโลของฝักนะครับ จะเห็นว่าอ่ามันเป็นไฟล์ที่เราสามารถรู้ได้เลยว่าอ่า เก็บไปแล้วเท่าไหร่ยังไม่เก็บเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายแล้วจะได้เท่าไหร่ เพื่อ เอาไปทำรายงานหรือทำสรุปเพื่อประเมินผลผลิตให้กับทาง ผู้เกี่ยวข้อง จะได้เตรียมรับนะครับ แม้แต่เรื่องของวันเก็บเกี่ยว แผนเก็บเกี่ยวคร่าวๆนี่เราก็สามารถไปทำเป็นสรุปทำเป็นแผนให้กับทางโรงงานได้ว่าเราของจะมีเก็บเกี่ยวช่วงไหนนะครับ หลังจากที่เราปลูกสำเร็จแล้ว นะครับ นี่ก็จะเป็น หัวข้อนะครับที่เราจะใส่เข้าไป ใน ตารางบันทึกข้อมูลแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ สำหรับแต่ละคนอาจมีความต้องการไม่เท่ากัน อาจจะเพิ่มคอลัมน์อะไรต่อมีอะไรลงไปได้อีกเยอะแยะนะครับ ว่าเราอยากจะบันทึกอะไรลงไป ก็ดู ตามความจำเป็นว่าเราจำเป็นต้องบันทึกอะไรลงไปไหมยกตัวอย่างเช่น วันปลูกนะครับ เราลงเฉพาะวันปลูกของต้น ตัวเมียเท่านั้นเราไม่ลงวันปลูกของตัวผู้ เพราะว่าใส่ลงไปแล้วมันก็จะมีคอลัมน์เยอะเกินไปแล้วก็จริงๆแล้วการปฏิบัติงานหรือการเข้าไปดูแปลงเราจะดูวันปลูกตัวเมียเป็นหลักนะครับเพื่อที่จะได้ ไปวางแผนว่าจะต้องไปทำอะไรตอนไหนจะถอดดอกแล้วหรือยังจะเริ่มประชุมถอดดอกได้เมื่อไหร่ หลังจากส่งวันปลูก แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการบันทึกข้อมูลวันปลูกต้องตรง แล้วก็ถูกต้องแน่นอนเพื่อจะได้วางแผนต่อได้ถ้าวันปลูกไม่ตรงแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ไป วางแผนต่อผิดพลาดได้นะครับ หลายๆอย่าง นี่คือไฟล์นะครับ ที่ที่ที่เอามาแนะนำเอามาแชร์ให้ให้ดูกันนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะ ดูไฟล์โดยละเอียดนะครับก็คงติดต่อคุยมาได้ครับอยากจะถ้าอยากจะเห็นไฟล์หรืออยากจะให้ไป แนะนำก็ก็ลองคุยได้นะครับ หรือก็ลองดูที่ที่ที่ ที่วิดีโอนี้ แล้วก็ไป ที่สายของตัวเองต่อนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะก็คงก็คงต้องจบแค่นี้นะครับและรอพบกันในคลิป วิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณครับผม